เล่นมาแล้วไม่ต่ำกว่า สามสิบ เรื่อง เปิด ห้า นางเอกที่เข้าวงการตั้งแต่เด็ก โตมากลายเป็นตัวท็อปวงการ หนึ่ง ขวัญ อุษามณี เข้าวงการตอน สาม ขวบคนแรก ขวัญ อุษามณี เธอเข้าวงการตั้งแต่อายุได้เพียง สาม ขวบเท่านั้น โดยเริ่มจากงานเดินแบบ ต่อมาก็ได้เล่นละคร ส่วนเรื่องที่ขวัญได้เล่นในวัยเด็ก อาทิ ปลายฝนต้นหนาว ดาวแต้มดิน คือหัตถาครองพิภพ และนางสาวโพกระโดน เป็นต้น ซึ่งพอโตขึ้นทำให้เธอฉายแววเจิดจรัส จึงทำให้รับบทนางเอกครั้งแรกในเรื่องอกธรณี ปัจจุบันขวัญคือหนึ่งในนางเอกแถวหน้าและด้วยความสวยมีเอกลักษณ์เหมือนตุ๊กตาบาร์บี้ ทำให้ขวัญได้รับฉายาว่าเป็นนางเอกบาร์บี้ตามมาอย่างที่เห็น สอง หนูนาหนึ่งธิดาเข้าวงการตอน ห้า ขวบ ถัดมายังเป็นนางเอกเสียงสวรรค์ หนูนาหนึ่งธิดาที่เข้าสู่วงการบันเทิงในฐานะดาราเด็กเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ด้วยวัยเพียง ห้า ขวบ ผลงานในวัยเด็กของหนูนามีหลายเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นปอบฟ้า ลูกหลง และแก้วตาหวานใจเป็นต้น โดยหนูนาเริ่มมีผลงานที่เป็นที่รู้จักกันมากขึ้น จากน้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์ และเติบโตมาพิสูจน์ตัวเองในฐานะนางเอกอย่างเต็มตัว ซึ่งนับว่าปังไม่หยุด นอกเหนือจากงานแสดงแล้ว หนูนายังร้องเพลงประกอบละครไว้มากมาย แถมยังไพเราะมากๆ สาม หยาดทิพย์ ราชปาล เข้าวงการตอน หก ขวบ นางเอกสาวมากความสามารถอีกคนหนึ่งของวงการ เริ่มเข้าวงการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ซึ่งตอนนั้นหยาดอายุในวัยเพียง หก ขวบ หยาดมีผลงานละครในวัยเด็กมากมาย อาทิ ภาพอาถรรพ์ พยอง นางทาส ศรีสะมาน และกระสือเป็นต้น เมื่อโตขึ้นก็ได้แจ้งเกิดเป็นนางเอกอย่างเต็มตัว ในละครเรื่องไอม้าเหล็ก ประกบคู่กับพระเอกสุดฮอตเคนธีรเดช ซึ่งทำให้เธอกลายเป็นที่รู้จักมากขึ้น ก่อนที่จะมารับบทร้ายอย่างทุกวันนี้ สี่ พิ้งกี้ สาวิกา เข้าวงการตอน เจ็ด ขวบ ตอนที่นางเอกสาวในตาคม เธอคือเพชรน้ำงามของวงการ พิ้งกี้ สาวิกา เป็นนักแสดงเจ้าบทบาท แถมยังมากไปด้วยความสามารถ ไม่ว่าจะเล่นละครร้องเพลง หรือเต้น สามารถทำได้ดีทุกอย่าง เป็นที่รู้กัน พิงกี้เข้าวงการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ด้วยอายุเพียง เจ็ด ขวบ หลายคนคงจดจำภาพสาวน้อย ตาคมจมูกโด่ง จากดาวพระศุกร์ และปลาบู่ทอง ซึ่งนอกจากนี้เจ้าตัวยังมีผลงานในวัยเด็กอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นวันนี้ที่รอคอย เกิดแต่ตม คลื่นชีวิต และกระสือ ซึ่งพอโตเป็นสาวพิงกี้เริ่มได้รับบทนางเอกอย่างเต็มตัว กระทั่งทุกวันนี้ยังพัฒนาฝีมืออยู่ตลอดค่ะ ห้า พิมพิมประภา เข้าวงการตอน เจ็ด ขวบ ปิดท้ายที่นางเอกสาวมากฝีมือ พิมพิมประภาที่หลายคนไม่ค่อยทราบมาก่อนว่า มีผลงานการแสดงมาตั้งแต่ตัวจิ๋วแล้ว โดยสาวพิมเริ่มเข้าวงการครั้งแรกเมื่อตอนเจ็ดขวบ จากการแสดงละครเรื่องลูกไม้ไกลต้น น้ำพุหนึ่งในสวง สายโลหิต แรงเงา และเลือดขัตติยาเป็นต้น พอหลังจากนั้นก็มีละครตามมาเรื่อยๆ กระทั่งสาวพิมผันตัวเข้าสู่การเป็นนักร้อง สังกัดค่ายกามิกาเซ่ ต่อมาไม่กี่ปีจากยุติวงไปนั้น สาวพิมได้กลับมารับงานละครอีกครั้ง จนทุกวันนี้เดินสายเป็นนักแสดงอิสระ